อะไรวะเนี่ย
มึงไปไหนมาเนี่ย กะลิ้มกะเหลี่ยอย่างเงี้ย
เบล
ว่าไงคุณ
คุณ รับผิดชอบแล้วด้วยเลย
เธอ รับผิดชอบอะไรละกูยังอาศัยมึงแดกอยู่เลย เธอก็พูดไป
เป็นกระเทยทั้งคู่เลยครับ
นี่ไง มึงอีกตัวหนึ่งไอ้นามึง
กูพูดครับด้วยนะมั้ง
มึงยังพูดครับอยู่เลย
ไงฝ่าบาท
อะไรของมึงเนี่ยรีบร้อนอะไรกันนักหนาเนี่ย
ก็ฝ่าบาทเรียกทำไมล่ะ
ใครเรียกมึงยังไม่ได้เรียกเลย
เมื่อกี้เรียกเฮ้ยไก่ไอ้กบเนี่ยมาเลยเนี่ย
เงื้อด่าจะฆ่าอยู่แล้วพระองค์เรียกเลยมาเลย
มึงสองคนนี่หูแว่ว กูบอกว่าไม่ได้เรียกก็ไม่ได้เรียก
ก็ได้ยินเสียงถึงวิ่งมาเนี่ย
แต่ไหนอะหัวไอเรวดี
ไม่มีหนีไปแล้ว
มึงสองคนนี่ใช้อะไรไม่เคยได้เรื่องเลย
ก็ไม่รู้ก็เห็นเรียกอะ
ยัง
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ยังอีก
ยังอะไรเลย
ยังไม่ไปตามเรวดีอีก
แล้วยังไม่ตีอีกแล้วแกนี่ก็โอ้ยปวดหัว
ฮัลโหล
ไหนตา หายไปไหนอีกแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังมาช่วยหญิงอยู่เลยไหนตา ใช่หญิงหรือเปล่าไหนตา ไหนตา อยู่ไหน
เอ้า แม่พนาย ไปเร็ว
ไหนตา
ไป วิ่งต่อวิ่งต่อ
ไปไม่ไหวแล้วหญิงเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วเนี่ยทำตัวเป็นพวกนินจาเลยนะเดี๋ยวก็แวบไปแวบมา
ก็มัวแต่หาแม่พนายอยู่
เมื่อกี้ยังวิ่งมากับหญิงอยู่แล้วหันมาอีกทีหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไปเร็วรีบหนีเดี๋ยวมันมาแล้วเป็นเรื่องเลย
เดี๋ยวก่อนหญิงขอพักก่อนได้ไหมหญิงไปต่อไม่ไหวแล้ว
เอ้าแม่พนายเป็นอีหยังทำไมต้องไปต่อ
หิวน้ำมากๆเลยจ้ะหญิงเหนื่อยมากเลย
แม่พนายหิวน้ำ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไอ้หนานที่ไปหาน้ำมาให้แม่พนายเอง
จ้ะ
แม่พนายอยู่นี่ห้ามหนีไอ้หนานไปใส่เด้อ
จ้ะรีบมานะ
เดี๋ยวหนานรีบไปรีบมา
รีบมานะหลานนิตา
อย่าหนีไปใส่เด้อ
เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ววิ่งทั้งคืนเลย
เดี๋ยว